ก็คือถ้าเกิดเดือนกันยาเนี่ย เศรษฐกิจในภาพรวมก็ทรงตัวจากเดือนก่อนนะครับ โดยเฉพาะด้านการบริโภคการลงทุนภาคเอกชน ก็เลยส่งผลให้ภาคอุตสาหกรรมก็ยังไม่ฟื้นตัวชัดเจนอย่างไรก็ดีพวกการส่งออกสินค้าบางหมวดนะครับก็ดีขึ้น การท่องเที่ยวก็ขยายตัวดีต่อเนื่อง ส่วนด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจนะครับอัตราเงินเฟ้อก็ชะลอตัวลงการว่างงานในระดับต่ำดุลบัญชีเดินสะพัดก็ขาดดุลจากพวกดุลบริการนะครับส่วน ดุลทุนเคลื่อนย้ายดุลการชำระเงินเกินดุลทีนี้ไปไตรมาส 3คือไตรมาส 3เนี่ยต้องเรียนว่าเป็นตัวเลขจากเครื่องชี้นะครับไม่ใช่เป็นตัวเลขจริง ตัวเลขจริงเนี่ยก็จะต้องรอของสภาพัฒน์นะครับ โดยภาวะไตรมาส 3เนี่ยก็มีสัญญาณปรับดีขึ้นบ้างนะครับเทียบกับไตรมาสที่ 2การส่งออกสินค้าหลายหมวดก็ทยอยปรับดีขึ้น ตามอุปสงค์ต่างประเทศการท่องเที่ยวก็ดีต่อเนื่อง การบริโภคการลงทุนเอกชนก็ทรงตัวการฟื้นตัวภาคอุตสาหกรรมก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ภาครัฐก็มีการเร่งใช้จ่ายอยู่แต่ว่าก็น้อยกว่าเป้า สำหรับเสถียรภาพเงินเฟ้อก็ชะลอลงว่างงานต่ำนะครับ ดุลบัญชีเดินสะพัดดุลการชำระเงินขาดดุลแต่ว่าน้อยลงจากไตรมาสที่แล้ว ทีนี้ถ้าไปดูในราย sector นะครับ จะเห็นว่าการส่งออกในบางหมวดเนี่ยปรับดีขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก แต่ว่าโดยรวมก็ยังหดตัวนะครับ การบริโภคการลงทุนเอกชนทรงตัวจากเดือนก่อน การผลิตภาคอุตสาหกรรมก็ยังไม่ฟื้นตัวชัดเจนแต่ว่าโดยรวมก็ยังถือว่าหดตัวนะครับจาก ระยะเดียวกันของปีก่อนทีนี้มาดูส่งออกกันนะครับ ส่งออกเนี่ยมีมูลค่า 19.2 พันล้านเหรียญนะครับหดตัวไปแล้วละ 6.3 นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่รวมทองนะครับไม่รวมทองก็จะขยายตัวเล็กน้อยละ 0.3 ทีนี้ ถ้ามาดูในรายหมวดนะครับ หมวดเกษตรเนี่ยจะเห็นว่า ก็เป็นบวกนะครับเดือนนี้เป็นบวก จากการส่งออกข้าวยางมันสำปะหลังนะครับทางด้านปริมาณแต่ราคาของข้าวยางก็ยัง ลดต่ำลงอยู่นะครับทางด้านของ ประมงก็จะเป็นเรื่องของการส่งออกกุ้งที่มีปัญหาโรคระบาด และเรื่องของอาหารทะเลกระป๋องซึ่งเรื่องของการขาดแคลนวัตถุดิบนะครับ ส่วนทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ถ้า เป็นทางด้าน อิเล็กทรอนิกส์นะครับโดยเฉพาะ IC นะครับแผงวงจรไฟฟ้าเนี่ยขยายตัว ได้ดีพอสมควรนะครับรถยนต์ก็ถือว่า พอไปได้นะครับเพราะว่าทางผู้ผลิตเนี่ยหลังจากที่ขายในประเทศได้น้อยลงก็พยายามจะหันไปส่งออก มากขึ้นนะครับ ที่หดตัวมากๆอาจจะเป็นเรื่องพิเศษนิดนึงนะครับก็คือทางด้านของที่เรียกว่า metal and steel คือโลหะ แล้วก็เหล็กพวกนี้คือปีที่แล้วเนี่ยมีการยกเลิก มาตรการป้องกันการทุ่มตลาดนะครับของกลุ่มยุโรปที่ว่า anti dumping ของเหล็ก ปีที่แล้วก็เลยเร่งส่งออกกัน มโหฬารนะครับก็เลยทำให้ปีนี้เนี่ยจากฐานที่สูงปีที่แล้วก็เลย ลงมาไม่มากลงมามากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทั้งไตรมาสเนี่ยจะเห็นว่าการส่งออกก็จะหดตัวไปละ 1.8 นะครับแต่ถ้าเกิดคิด 9 เดือนปีนี้เทียบกับ9เดือนที่แล้วก็จะขยายตัวละ 0.2 ทีนี้ดูทางรายประเทศบ้างนะครับ ถ้ากลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยก็ถือว่ายังพอไปได้นะครับขยายตัวก็ pick up ขึ้น โดยเฉพาะพวกยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์นี่ก็ดี จากจีนก็เห็นการฟื้นตัวค่อนข้างชัดนะครับกลุ่มพวกเกษตรยางปิโตรเลียมพวกนี้นะครับสหรัฐEU นะครับก็เห็นการฟื้นตัวบ้างนะครับส่วนญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจมีปัญหาเฉพาะนะครับบ้างก็คือว่า เรื่องของสินค้าที่ส่งออกไปญี่ปุ่นโดยเฉพาะพวกกุ้งนะฮะกุ้งนี่ก็ส่งออกไปเยอะก็มีปัญหาตามที่เราทราบกัน ไก่ก็เช่นเดียวกันนะครับไก่ก็มีผู้ผลิตขนาดใหญ่ก็ปิดโรงงานไปบางส่วนแล้วก็ญี่ปุ่นเข้าใจว่าเดือนกันยาก็จะมีเรื่องพายุเข้าด้วยนะครับก็จะพวกให้ economic activity อาจจะชะลอลงไปบ้าง ทีนี้การบริโภคลงทุนนะครับโดยรวมๆก็ทรงตัวนะครับ การบริโภคเนี่ย ถ้าดูดัชนีเนี่ยอาจจะหดตัวไปค่อนข้างเยอะนะครับไปแล้ว 6.1 แต่ว่ากันยาปีที่แล้วมีปัจจัยพิเศษนะครับมีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มก้อนใหญ่เข้ามาประมาณหมื่นล้านนะครับทำให้ฐานสูง ซึ่งนี่ก็เป็นปัจจัยเพียงแค่เดือนเดียวเดือนกันยาปีที่แล้วนะครับถ้าเกิดเราไม่รวม ไอ้ตัวฐานที่เพิ่มสูงขึ้นมาเนี่ย ทางด้านดัชนี บริโภคก็จะหดตัวไป 2.6% นะครับไม่ถึง 6.1 นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเทียบกับเดือนก่อนก็หดตัวไปเล็กน้อยประมาณ 1.3% นะครับ ของทั้งไตรมาสเนี่ยหดตัวไปนิดเดียวนะครับแค่ร้อยละ 0.3 ก็ถือว่าทรงตัว ทีนี้ใน รายองค์ประกอบเนี่ยรถยนต์อันนี้ก็คงชัดเจนนะครับว่า ก็หดตัว จาก ช่วงเดือนก่อนหน้านะครับซึ่งมันก็ ต่อเนื่องมานะครับเนื่องจากพวกมาตรการรถคันแรก ที่หมดลง แต่ว่าพวกการบริโภคน้ำมันไฟฟ้ายังดีนะครับ อันนี้ภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างที่เรียนไปมีปัจจัยพิเศษนะครับก็เลยหดเยอะ การจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคพวกไม่คงทนนะครับก็ยังสูงกว่าปีที่แล้ว แต่ว่าก็สูงกว่าไม่มากนะครับก็ เริ่มเห็นว่าอัตราเพิ่มก็ชะลอลง อย่างไรก็ตามเนี่ยจะเห็นว่า รายได้นะครับของลูกจ้างเนี่ย ก็ยังถือว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นก็ยังเป็นเกณฑ์ดีที่สนับสนุนการใช้จ่ายภาคครัวเรือนนะครับตรงที่มีแนวโน้มขึ้นมาตรงนี้นะครับ การลงทุนเทียบกับเดือน เดียวกันปีก่อนก็หดตัวนะครับเทียบกับเดือนก่อนก็ทรงตัว ถ้าเกิดทั้งปีเนี่ย ก็ถือว่ายัง โทษนะครับของทั้งไตรมาสก็จะถือว่า ยังขยายตัวขึ้นจากไตรมาสที่แล้วนะครับ องค์ประกอบเนี่ยที่ยังขยายตัวคือพวก ภาคก่อสร้างนะฮะโดยเฉพาะที่อยู่อาศัยก็ยังถือว่าดีนะครับ พื้นที่ก่อสร้างอนุญาตจำหน่ายปูนซีเมนต์ แต่ว่าพวกการนำเข้าเครื่องจักรนะครับอันนี้หดตัวก็ปีที่แล้วก็มีการซ่อมสร้าง มากมายนะครับหลังจากช่วงน้ำท่วม ส่วนเรื่องรถยนต์ก็อย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับอันนี้เป็นรถกระบะ ดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจนะครับอยู่ที่ 17.5 ถือว่าทรงตัวจากเดือนก่อนแต่ก็ต่ำกว่า 50 นะครับ เกือบทุกองค์ประกอบก็ต่ำกว่า 50 ยกเว้นการลงทุนส่วนที่มองไปข้างหน้าอีก3เดือนเนี่ยก็สูงกว่า 50 นะครับแล้วก็ปรับสูงขึ้นจาก เดือนที่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ 52.3 นะครับเดือนที่แล้วอยู่ที่ 51.7 ก็สูงขึ้นแล้วก็เกือบทุกองค์ประกอบก็สูงกว่า 50 ก็คือว่าผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจก็ยังมองว่าในอนาคตเนี่ย พวกคำสั่งซื้อการผลิตการลงทุนอะไรพวกนี้นะครับก็จะสูงขึ้นกันในช่วงนี้ โดยรวมสินเชื่อนะครับแม้เราเห็นว่าจะชะลอตัวลงเนี่ยก็เป็นการชะลอตัวลงที่สอดคล้อง กับ ทางด้านของภาวะเศรษฐกิจนะครับโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 11.2% นะครับถ้าเป็นสินเชื่อครัวเรือนก็ 12.8 สินเชื่อธุรกิจก็ 9.1 นะครับอันนี้ก็จะ ลดลงมาจากเดือนที่แล้วนะครับ ทีนี้ การที่เราเห็นสินเชื่อขยายตัวก็ยังถือว่าระดับค่อนข้าง ดีนะครับสกองเศรษฐกิจ แม้ว่าสถาบันการเงินเนี่ย จะเพิ่มความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อขึ้นนะครับถ้าเราดู มาตรฐานให้สินเชื่อ ของ ทางด้านสินเชื่อครัวเรือนนะครับ ก็เข้มขึ้นนะครับในทุกประเภทแต่ที่เข้มมากๆเนี่ยก็คือสินเชื่อ ประเภทของส่วนบุคคลนะครับนี้ส่วนบุคคลจะเข้มมากขึ้น นะครับส่วนมาตรฐานให้สินเชื่อธุรกิจก็เข้มขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางด้านของสินเชื่อมาตรฐานให้สินเชื่อกับอุตสาหกรรมขนาดกลางขนาดย่อม ภาคอุตสาหกรรมนะครับยังไม่ฟื้นตัวชัดเจนนะครับ เทียบกับระยะเดียวกันปีก่อนก็หดตัวระ 2.9 นะครับการหดตัว ส่วนใหญ่ก็มาจากกลุ่มนี้นะครับคือกลุ่มรถยนต์นะฮะที่ผลิต ขายในประเทศครึ่งหนึ่ง ส่งออกครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปไตรมาส 3ก่อนนะครับก็คือว่าไตรมาส 3ก็หดตัวนะครับต่อเนื่องจากไตรมาสที่ 2สำหรับในรายหมวดนะครับหรือราย sector ก็จะเห็นว่าทางภาคอาหารเนี่ย เครื่องดื่มก็จะหดตัวเยอะหน่อย มีปัจจัยพิเศษเรื่องกุ้งนะครับกุ้งไก่พวกนี้อย่างที่เรียนไปนะครับ แล้วมีเรื่องของเบียร์เนื่องจากมีการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตก็รอความชัดเจนในช่วงนั้นอยู่ รถยนต์นะครับอันนี้ก็จากฐานสูงเรื่องมาตรการรถคันแรกที่หมดลง นะครับ เราเห็นว่าการส่งออกก็หดตัวนะครับ การผลิตหดตัว อุปสงค์ทรงตัวเนี่ยการนำเข้าก็ลดลงนี่ก็ลดลง across the board เลยนะครับเกือบทุกหมวด นำเข้าถ้าเป็นมูลค่าโดยรวมเนี่ยก็จะ ที่ 16.6 พันล้านเหรียญนะครับหดตัวได้ละ 6.1 โดย ในหมวดที่หดตัวเยอะๆนะครับก็จะมี สินค้าทุนนะครับเพราะว่าปีที่แล้วนำเข้าเยอะ โดยเฉพาะในช่วงกันยาปีที่แล้วเนี่ยมีพวกของกลุ่ม IC นะครับซึ่งเพิ่งฟื้นตัวแล้วนำเครื่องจักรเข้ามา แล้วก็ทางด้านของชิ้นส่วนรถยนต์นะครับที่หดตัวไปค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดทั้ง ไตรมาสนะครับไตรมาสที่3เนี่ยก็คือการนำเข้าหดตัวไป 2.9 รายได้เกษตรนะครับ หดตัวร้อยละ 2.6 นะครับในเดือนกันยา ผลผลิตข้าวนะครับ ขอโทษครับ ที่หดตัวก็ ประจากปีที่แล้วมีการเลื่อนการเพาะปลูกนะฮะทำให้ฐานสูง ปีนี้น้ำก็ไม่ค่อยดีนะครับในช่วงข้าวนาปรัง ส่วนพวกปั๊มน้ำมันนะครับสภาพอากาศไม่ดีกุ้งก็เรื่องโรคระบาดนะครับ แต่ราคาเนี่ยราคากุ้งก็ดีขึ้นนะครับปศุสัตว์เช่นพวก สุกรเนื้อไก่ไข่ไก่ก็ปรับดีขึ้น การท่องเที่ยวนะครับเดือนกันยาก็ประมาณ 2,100,000 คนนะนักท่องเที่ยวขยายตัว 27.6% ส่วนใหญ่ก็มาจากพวกจีนมาเลเซียรัสเซียนะกลุ่มเดิมๆนะครับ อัตราการเข้าพัก ก็อยู่ที่ 60.5 สูงกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้ว 54.2 ถ้าเกิดทั้งไตรมาสเนี่ย ก็ยังอยู่ระดับที่สูงนะครับ นักท่องเที่ยว 6,700,000 คน ขยายตัว 26% นะครับอัตราการเข้าพักสูงถึง 62.5% ภาครัฐนะครับ มีการใช้จ่ายแต่จะน้อยลงจากการเบิกจ่ายที่ค่อนข้างล่าช้า แล้วก็มีการเกินดุลเงินสดนะครับในเดือนกันยาแล้วก็ในไตรมาส 4 ปีงบประมาณอันนี้อัตราการเบิกจ่ายนะครับที่อาจจะต่ำกว่าเป้าหมายในปีนี้ นะครับทั้ง รายจ่ายประจำจากเรื่องของงบกลางนะครับที่ออกน้อยแล้วก็ รายจ่ายลงทุนนะครับ ก็มีเรื่องทั้งขาดแคลนแรงงานผู้รับเหมาก็เข้ามาน้อยนะครับแล้วก็ขั้นตอนการอนุมัตินะครับ ทีนี้ทางด้านของ ภาพเศรษฐกิจทางเสถียรภาพนะครับเงินเฟ้อก็ชะลอลงว่างงานในระดับต่ำ ดุลการค้าเกินดุลนะครับดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุล ดุลเงินทุนเคลื่อนย้ายแล้วก็ดุลการชำระเงินเกินดุลนะครับ เงินเฟ้อชะลอลงนะครับทั้งเงินเฟ้อทั่วไปและเฟ้อพื้นฐานเฟ้อทั่วไปก็จากเรื่องหมวดพลังงาน อาหารสดนะครับผักผลไม้ เรื่องของเงินเฟ้อพื้นฐานก็ มาจากเรื่องอุปสงค์นะครับเรื่องต้นทุนที่ทรงตัว แล้วก็ทำให้การปรับราคาทำได้จำกัด การคาดการณ์เงินเฟ้อนะครับก็ทรงตัว กับ ใกล้เคียงกับเดือนที่แล้ว นะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วอยู่ราวๆนี้นะครับ อัตราการว่างงานอันนี้ตัวเลขนี้ไม่แหลก2เดือนแล้วนะครับอันนี้แหลกเดือนเดียวนะฮะของเดือนกันยา ก็อัตราการว่างงานอยู่ที่0.7 นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับต่ำต่อเนื่อง ดุลการค้านะครับในเดือน กันยานี้ก็เกินดุลนะ 2,600 ล้าน ทั้งไตรมาสก็เกินดุล 5,000 นะครับ ในเดือนนี้เนี่ยทางด้านดุลบริการเนี่ยมีการคืนกำไร เงินปันผล ของบริษัทต่างประเทศกลับไปค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของพวกคอมพิวเตอร์นะส่งกลับกำไรกลับเยอะ current account ก็ขาดดุลเล็กน้อยนะครับที่500ทั้ง ไตรมาสก็ขาดดุลประมาณ900ก็ต่ำกว่าในไตรมาสที่2นะครับซึ่งขาดดุลถึง 6,700 ดุล ทางด้านของเงินทุนเกินดุลนะฮะโทษนะครับในเดือนนี้ แล้วก็ดุลการ ชำระเงินก็เกินดุลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทั้งไตรมาสเนี่ยดุลทางด้านเงินทุนก็ขาดดุลนะถ้าจำได้ในเดือนสิงหานะครับมีเงินไหลออกค่อนข้างเยอะ ก็มีผลทำให้ดุลการชำระเงินของทั้งไตรมาสก็ยังขาดดุลอยู่ ทีนี้ถ้ามาดู ด้านเงินทุนนะครับเงินทุน กันยาเนี่ยพอบอกว่าเฟดไม่ลดการทำ QE ลงเนี่ยก็มีเงินไหลกลับ นะฮะ มาซื้อพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรธปท.รวมกันก็มา 2,000 ทางภาคแบงก์ก็คืนเงินกู้ระยะสั้นกลับไปนะครับ ประมาณ 1,800 นะฮะเป็นการกู้เข้ามาปรับสภาพคล่องนะครับช่วงสั้นๆส่วนทางด้าน ลงทุนโดยตรงก็มีเข้ามานะครับก็จะเป็นพวกของชิ้นส่วนอุปกรณ์ยานยนต์อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเข้ามาซื้อหุ้นกลับเข้ามาซื้อหุ้น โดยรวมก็เกินดุลประมาณ 1,900 นะครับ ทั้งไตรมาสยังขาดดุลนะครับเพราะว่าเดือนสิงหามีเงินไหลออกจากพวกบอนด์พวก หุ้นค่อนข้างเยอะ ทีนี้ ถ้าดูทางด้าน ของค่าเงินนะครับถ้าเกิดค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์เนี่ยก็จะแข็งขึ้นนะฮะ ถ้าเทียบเป็นดัชนีกับคู่ค้าเนี่ยก็ยังทรงตัวก็หมายความว่า คู่ค้าแล้วก็เงินแข็งขึ้นด้วยนะครับ หนี้ต่างประเทศก็ขึ้นเล็กน้อยนะครับมาอยู่ที่ 138,000 ล้าน ส่วนทางด้านของ ทุนสำรองระหว่างประเทศเทียบกับหนี้ระยะสั้นก็ใกล้ๆเดิมนะฮะ 2.8 เท่า โดยสรุปของเดือนกันยานะครับก็ ทรงตัวโดยเฉพาะการบริโภคการลงทุนของภาคเอกชน การผลิตก็ยังไม่ฟื้นชัดเจนส่งออกก็ดีขึ้นบ้างในบางหมวดท่องเที่ยวดีต่อเนื่อง ทางด้านเสถียรภาพเงินเฟ้อชะลอตัวนะครับการว่างงานต่ำ ดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุลจากทางด้านดุลบริการ เงินทุนเคลื่อนย้ายดุลการชำระเงินเกินดุล ทั้งไตรมาสจริงๆภาพก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูเศรษฐกิจทั้งไตรมาสเนี่ย3เทียบกับ2ก็อาจจะดีขึ้นบ้างนะครับ การส่งออกก็ทยอยดีขึ้นนะครับแต่ว่าบริโภคลงทุนยังทรงตัวอยู่ ทางด้านเสถียรภาพก็ ถือว่าอยู่ในระดับที่มั่นคงนะครับ